ไอ้หนู อุดหนุนยายหน่อย
โอ้ยแล้ววันนี้เอาอะไรมาขายนี่ยาย
มะม่วงอกล่อง กำลังสุกนี่อีหนู เอาไปกินกับข้าวเหนียวมูนเนี่ยอร่อยอร่อย
แล้วขายยังไงเนี่ยยาย
ไม่อร่อย
ใบละร้อยอีกแล้วยายจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย
ไม้ไหนแล้ว ยายไม่เคยหลอกใครนะ
จริงเหรอยาย
โอ้ยหอมกรุ่นเลยเนี่ย ลูกนี้สุกแล้ว
โอ้ยายหนูเอาลูกนี้ดีกว่าใหญ่ดี เออหนูว่าช่วยยายซื้อแล้วกันเห็นเป็นคนแก่ยายอะดีกว่ายายแถวบ้านนะยายแถวบ้านหนูไม่ทำงานนะเกาะลูกเกาะหลานนั่งกินนอนกินยาย กินมันแปลกๆนะมะม่วงยายเนี่ย หนูว่ามันยังไม่สุกอะยาย
หยุดไอ้หนู ข้ามีโปรโมชั่นให้
โหมีโปรด้วยเหรอยาย
เออ อร่อย อ้าวสุกแล้ว กรอบกรอบ
เป็นไงล่ะสุกไหมล่ะชิมดิ